20 ปีเต็มบัดเดี๋ยวนี้ไก่ทองเติบโตขึ้นมาจากพระเอกเพื่อนรักนักแสดงครับ พระเอก คุณหนูลิเกน้องเอรักแท้ รับบทบาทเป็นไกรทองสับเปลี่ยนกับน้องมาร์ครักเดียวใจดี ไกรทองเก็บความแค้นไว้ในใจ หลังจากผู้เป็นพ่อขุนไกร ต้องสิ้นใจตายด้วยน้ำมือของไอ้ดาเกยชัย จึงสาบานไว้ว่า จะตามล้างตามผลาญเราเผ่าพันธุ์กุมพี น้องปอนลูกละลายครับ รับบทบาทเป็นเจ๊กโคพร้อมด้วยน้องอ้นจงอาขาวครับ ดาวตลกซุปเปอร์สตาร์รับบทบาทเป็นเจ๊กเข่งครับ
โอ้ยลำสวยใช่ไหมแล้วกู
ไกรทองมาได้เพื่อนรักทั้งสองนั่นคือ เจ๊กเข่งร่วมค้าขายไปด้วยกัน
นึกว่าจับมือ เอาหวัดดีทุกคนเลย มาชอ มากอก
จะร้อง
โอ้โห ไหปลาร้ากูยังอยู่ไหมเนี่ย
ยังอยู่ มึงให้พระเอกเขาร้องก่อน
ทำไมร้องไม่ได้เหรอ
มึงร้องไม่ได้เขาออกมาก่อนเขาต้องร้องก่อนสิ
ไม่เล่นเรื่องนี้ไม่ดีเลย
บอกก่อน ทำไม
ไม่ค่อยได้พูดเลยร้องกันชิบหายไปบอล ไอ้ชิบหายมึงไม่คุยกับท่านผู้ชมกันเลยเหรอ
ต้องบอกท่านผู้ชมด้วยว่าทองเรื่องนี้เป็นทองเรื่องทางภาคพิจิตรของคุณพ่อปอปากควาย
ก็พอปากควายเขาแต่งว่างไงงานก็แต่งไม่ไป
ครับ
ไม่ใช่
เรื่อย
เป็นบทประพันธ์ที่ต้องร้องเยอะ
ไม่ทำไมไม่แต่งพูดมั่งมาแต่งแต่ร้องอย่างเดียว
เป็นความประสงค์ท่านเจ้าภาพด้วยที่ขอเรื่องนี้
อาจจะร้องกรเยอะ
ครับ
ครับ
นะครับฟังไปด้วยดูไปด้วย
ครับผม
นะครับนะฮะฝากไว้ด้วยทีมงานของทองหยอดลูกนารายณ์
ครับ
นะครับมีงานการข้างใดงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่
ครับ
นะครับจะมีลิเกสักหนึ่งคณะนะครับแนะนำเลยนะครับ
ทองหยอด
นพรัตน์ไม้หอมน้อง
เอ้ยเอาทองหยอดลูกอะไร
ทองนพรัตน์ติดงานปุ๊บหาเราได้ทันที
เออ
นะครับนะฮะฝากไว้ด้วยไม่มีลิเกสองคณะนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
บ้านลมเดี๋ยวตั้งใจเนี่ย
ไอ้ชิบหาย ใหญ่กว่าเวทีของเราอีกเฮ้ย
ตอนแรกตั้งใจว่าถ้าเกิดวันนี้เล่นเรื่องเนี่ยถ้าหมดตัวก่อนจะไปเล่นบ้านลมมั่ง
โอ้โห
โอ้โห ชิบหายเข้าไปในเด็กไม่ลุมกระทืบเหรอ มีแต่เด็กๆทั้งนั้น
วันนี้ร้องก่อนเยอะแต่ว่ารางวัลเหมือนเดิมนะ
นะฮะ ฟังครับ เจ้าไก่ทอง
ครับผม
ตอนนี้เติบโตแล้ว
ปี นั่นแน่ๆเป็นแค่เด็กน้อย ความคิด ไม่ค่อย สุขุม โต มาแคล้วคล่องใช้สมองจนคุ้ม ปีนี้เป็นหนุ่ม
รู้จักครับ <coughs> อย่างเงี้ยครับ
เสียงแห้ง
อ๋อ ขอกราบธนภัยนะครับ
ครับผม
ปี นี้เป็นหนุ่ม แล้วนี่
นั่นกันลืมแต่ก่อนแรกเลยนะ
เลือดพ่อขุนไกร ค้าขายเก่ง
หายใจหายใจ
เพราะมีเจ๊แข่งช่วยขาย
เอาว่าไงไก่ทอง
เป็นเพื่อนต่างเผ่าเฝ้าพาย ไม่เหนื่อยไม่นายไม่หนี มีเรือเก่าๆเราเฝ้า ประกอบซ่อมเรือไหลรอบล้นเรือขาบเลือดเป็นรอย ย้อยกาบเรือ เพราะไอ้ด่างมันเถือถึงที่
ไอ้ยา
ภาพยังไม่ดับ ไปกับอดีตภาพพ่อ ยังติดตาเตือน คำ
แต่รถ
จะตื่นหรือหลับ ภาพยังไม่เลือนภาพพ่อ เลือดเปื้อนเยิ้มปี เจอไอ้ด่างเกยชัย ที่ไหนต้องเชือดเลือดต้องล้างด้วยเลือดขาบเรือคำพูดลูกชายพ่อคุณไกลจงเชื่อจะปราบสัตว์ กินเนื้อพวกนี้ นี่ลูกจะปราบพ่อจะทราบหรือเปล่า ไม่ให้ พ่อเฝ้า ตายฟรี
อย่าไปคิดมากเลยอาไก่ทอง อย่า พออายุมั่งโดนไอ้เข้แดกไปแล้ว
ไป
รับ นี่สั่งตั้งแต่เย็นเพิ่งได้เหรอเนี่ย
เฮ้ย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อย่า มีของกูบอกว่า
เดี๋ยวก็มี
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ยาวๆน่าจะมีของกูปอกปนมาอยู่ด้วย
ขอบคุณนะครับ
มีของเจ๊เข่งไหมวะ
ขอบคุณแม่ด้วยเมื่อกี้แม่เดินมาบอกว่าให้รางวัลเฉพาะคนดีๆ ขอบคุณมากครับ
อ่าฮะ
อายาไก่ทองปากเหี้ยซะแล้ว
ว้าว
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่มีของกูจริงๆวะ
เดี๋ยวก็มา
ขอบคุณครับ ครับครับ
โอ้ยบาทนี้แม่กูเลิกไพ่ตองยังอะวะ กูบอกแล้วลิเกเล่นแถวนี้แถวนี้ปาจินปาจิน
เออ
ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ใคร
อ้นอ่า
พี่อ้นพี่อ้นพี่อ้น
ออนไลน์ก็ยังมี
ของมึงอ่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่ให้มีให้กับน้องอ้นจงอางคา